สวัสดีครับ พบกับกระผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มาตามหาเหรียญ ให้ราคาแพงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับ เราซื้อจริงนะครับก็แค่มี แบบที่เราอยากได้นะครับ ผมซื้อจริงนะครับ เหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบพระเศียรเล็ก สีทองเหลืองนะครับ ปีพศนี้นะครับ แต่ว่า สำคัญนะครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศนี้นะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคา แบบทั่วไปที่ยังหาง่ายนะครับ และก็แบบ ที่มีราคาแพงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทที่ผมตามหานะครับ แน่นอนครับ มีข้อแตกต่างกันแน่นอนนะครับ กับแบบไม่มีราคากับแบบราคาแพงผมตามหานะครับ ส่วนจะแตกต่างจุดไหนดูอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพประกอบและก็อธิบายบรรยายให้ฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ส่วนภาพแรกทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมเบื้องต้นนั้น เป็นแบบทั่วไปหาง่ายยังไม่มีราคานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมแบบที่มีราคาแพง ทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ให้สังเกตนะครับ ภาพสองภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นี้ ก็คือแบบที่ไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ แบบราคาแพงจะอยู่ทางขวามือทางหน้าจอนะครับ จุดสังเกตนะครับ ให้สังเกตจุดเขียวที่ผมได้มาร์กไว้ทั้งสี่จุดนะครับ แบบที่มีราคาแพงนะครับ ให้ดูคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ รอเรือนะครับ ก็จะชิด เข้ามาใกล้กับพระเศียรของพระองค์ท่านด้านหลังนะครับ และก็เลขเก้าไทยนะครับ ก็จะเข้ามาใกล้กับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ และก็คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พอสำเภานะครับ ก็จะเข้ามาใกล้กับ พระบรมรูปของพระองค์ท่าน นะครับ และก็ชอช้างนะครับ ฐานของชอช้างนะครับ ก็จะ เข้ามาใกล้กับพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งแบบไม่มีราคาทางซ้ายมือทางหน้าจอนั้น ก็เปรียบเทียบเลยนะครับ จุดที่มาร์กไว้สีแดงนะครับ จะห่างหมดเลยนะครับ จะมีช่องว่างเยอะนะครับ จะไม่เหมือนแบบเหรียญทางขวามือทางหน้าจอที่เป็นแบบราคาแพงนะครับ จะชิดนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ ให้สังเกตจุดที่ผมได้มาร์กไว้สีเขียวนะครับ ก็ เหรียญที่มีราคาแพงนั้นนะครับ คำว่าประเทศไทยนะครับ ตัวปอปานะครับ ฐานของตัวปอปา และก็ รอเรือนะครับ ก็จะ เข้ามาใกล้เกือบจะชิดกับพุ่มดอกไม้เลยนะครับเห็นไหมครับ และฐานของเลขสี่ไทยก็เช่นกันนะครับฐานของเลขสี่ไทยนั้น ก็จะเข้ามาชิดใกล้กับพุ่มดอกไม้เลยนะครับจะชิดเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบไม่มีราคานะครับ จะห่างมากเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีช่องว่างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับจะแตกต่างกันมากนะครับกับแบบที่มีราคาแพงนะครับ แล้วก็ดูตัวสระไอไม้มาลัยนะครับ ตัวสไลไม้มาลัยนั้นถ้าแบบราคาแพงนั้นจะห่างจากขอบเหรียญนะครับจะมีช่องว่างนะครับ จะไม่ชิดนะครับจะห่างนะครับ เปรียบเทียบกับแบบไม่มีราคานะครับถ้าแบบไม่มีราคานั้นตัวสไลไม้มาลัยนั้นจะชิดขอบเหรียญเลยนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้อธิบายไปทุกจุดทั้งทางด้านหน้าของเหรียญ และก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นถ้าว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน แน่นอนครับราคาของเหรียญก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัด นะครับผม หากว่ามีหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะครับ จะสอบถามเพิ่มเติมก็ ไอ ดี ไลน์ ผมก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้นะครับ